ก็ เป็นการ ให้ธรรมะเป็นทานเรียกว่าเป็นธรรมทาน ธรรมทานังสัพพทานังชินาติการให้ ธรรมะเป็นทานนี่แหละชนะการให้ทั้งปวง ส่วนญาติโยมทั้งหลายบางท่านก็บอกว่าแล้วโยมจะทำบุญโดยการให้ธรรมะเป็นทานได้ยังไงเจ้าคะนะบางท่านก็ โยมก็อยากได้บุญเยอะๆชนะบุญทั้งหมดก็บอกว่า โยมเป็นผู้ที่จัดให้มีการฟังธรรมก็ถือว่าเป็นธรรมทานได้เช่นเดียวกัน เช่น นะทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะจะมากจะน้อยก็แล้วแต่อันนั้นเป็นการจัดสถานที่ให้คนได้มาฟังธรรม ก็ถือว่าสนับสนุนการฟังธรรมเรียกว่าเป็นธรรมทานได้เช่นเดียวกัน เพราะการที่ได้ ให้ธรรมทานเป็นทานนี่แหละท่านบอกว่า จะทำให้คนที่มาฟังธรรมแล้วปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยได้บรรลุธรรม การบรรลุธรรมเนี่ยทำให้มีความสุขอยู่ตลอดไป ตั้งแต่ได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังมาก่อน ก็มาได้ฟังที่นี่นะหรือเกิดจากศาลาที่เราร่วมสร้างเจดีย์ที่เราร่วมสร้างอุโบสถที่เราร่วมสร้างก็เป็นสถานที่จะได้ฟังธรรมตรงนั้น จากเรื่องที่เคยฟังมาก่อน พอได้ฟังซ้ำ นะเอาอันนี้ฉันเคยฟังมาแล้วแต่พอมาฟังซ้ำเนี่ยรสชาติไม่เหมือนกัน เหมือนกับเราขุด เจาะบ่อน้ำบาดาลโยม เราเจาะที่เดิมเจาะวันนี้ยังไม่เสร็จ วันพรุ่งนี้ก็มาเจาะที่เดิมอีกก็คือฟังเรื่องเดิมอีก ก็ลึกลงไปลึกลงไปเหมือนกับการฟังแล้วเราเข้าใจลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เหมือนบางคนเนี่ยมีเทปธรรมะ ไว้อยู่ในรถนะเวลานั่งรถไปก็ขอฟังธรรมะหน่อยเถิดแบบนั้น บางทีฟังฟังไปก็เข้าใจได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ทีนี้บางคนมีเรื่องราวติดขัดอยู่ในใจ สงสัยเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมเขาถึงทำกับฉันได้อย่างนี้นะ นะ ก็เลยพอมาฟังธรรมะโอ้ที่เขาทำกับฉันได้อย่างนี้เพราะฉันก็เคยทำกับคนอื่นเช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรไม่เกิดแต่เหตุ ทำไมเขาทำกับฉันหลายครั้งจังเลยว่างั้นอ้าวเหตุก็คือ ทำกับคนอื่นหลายครั้งเหมือนกัน สมมติว่าเราเนี่ยไปพูดในที่สาธารณะมีคนมาฟัง หนึ่งพัน คน พูดไม่ดีด้วย นะให้ร้ายคนอื่นว่าคนอื่นทำให้เขาอับอาย คน หนึ่งพัน คนเขาได้ยิน เราก็เลยต้องถูก นินทาว่าร้าย นะถูกมาแล้วตั้งสิบครั้งแบบนั้น จริงๆแล้วเนี่ย เราพูดแค่ครั้งเดียวแต่คนฟังเป็นพันคน ตอนนี้เราถูกนินทาตั้งสิบครั้งแล้วทำไมถึงทำกับฉันได้ นะไม่จบไม่สิ้นสักทีที่จริงยังเหลืออีกตั้งเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมเพราะว่าเราพูดเพียงครั้งเดียวแต่บางทีออกไมโครโฟนด้วยคนได้ยินเยอะ ทีนี้ ย้อนกลับมาที่เราเช่นเดียวกัน คลายความสงสัยลงเสียได้ ว่าโอ้ อย่างนี้นี่เองที่ฉันโดนเยอะๆเนี่ย ยังไม่หมดนี่นะยังมีอีกไหมแน่ต้องถามอย่างนี้นะยังมีอีกไหม มาให้หมดเลยตอนนี้ฉันเข้มแข็งแล้วฉันได้ฟังธรรมะ ฉันได้ปฏิบัติธรรมที่วัดศรีแล้วฉันเข้มแข็งพออย่างนี้ ต่อไป คนไหนได้ฟังธรรมเนี่ยก็ทำความเห็นให้ถูกได้เพราะว่า บุญใหญ่ที่สุด บุญเนี่ยก็คือใจสะอาดนะโยมนะบุญแปลว่าการล้างใจ ชำระล้างนี่แหละเรียกว่าบุญ คนไหนที่จะมีบุญมากที่สุดก็คือพระพุทธเจ้า บุญใหญ่สุด ท่านบอกไว้ว่าคนไหนที่ได้ทำบุญใหญ่สุดก็คือทำความเห็นให้ถูกว่าอันไหนของดีอันไหนของปลอมเหมือนแยกอันไหนเป็นขยะอันไหนเป็นของดีเก็บเอาไว้ในใจ ท่านเรียกว่าคนนี้ มีความเห็นถูก สัมมาทิฏฐินั่นเอง อย่างนี้เรียกว่าบุญใหญ่สุด คนไหนได้ฟังธรรมก็สามารถทำความเห็นของตนนั้นให้เป็นความเห็นถูกได้ และข้อสุดท้ายการฟังธรรม ก็ทำให้เราทั้งหลายเนี่ยสามารถบรรลุธรรมได้ด้วย จากว่าโอ้ไม่มีอะไรไม่เกิดแต่เหตุก็คือเรื่องกฎของกรรม ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษ ก็บอกว่าเมื่อมีแรงปฏิมีแรงกิริยาก็คือเราทำเข้าไป ก็มีปฏิกิริยาก็คือตอบนะพูดภาษาอังกฤษว่า action นะเมื่อมี มี action แล้วก็มี reaction กลับมา เรา ทำบุญทำทานด้วยการ ให้ของที่ประเสริฐ นะของดีๆทั้งนั้นเลยที่เอามาวัดเนี่ยนะถวายอันนู้นอันนี้มีแต่ของเลือกเฟ้นอย่างดีมีดอกไม้มีพวงมาลัย จัดด้วยนะ ข้าวปลาอาหารนี่ก็จัดอย่างดีเรียกว่าให้ด้วยการ เคารพให้ความเคารพมีของประเสริฐต่อไปชีวิตของเราก็เจอแต่สิ่งดีๆของประเสริฐ ท่านบอกไว้ว่า ให้ความนอบน้อม นะมีการกราบการไหว้ บุคคลนั้นก็ย่อมได้รับการกราบการไหว้พร้อมกับด้วยมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โต เคยยกตัวอย่างว่า คนไหนมือไม้อ่อน คนนั้นก็จะถูกยกย่องพวกเราเคยเห็นเด็กๆที่เอ่อน่ารักน่ารักไหมเดินมาปุ๊บสวัสดีครับอย่างนี้สวัสดีค่ะเด็กตัวเล็กๆเนี่ย เราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรารู้สึกอู้ชื่นชอบชื่นชมอู้เด็กคนนี้ทำไมมารยาทดีจังเลยน่ารักจังเลยมือไม้อ่อน เราถึงแม้จะไม่ใช่เด็ก แต่ถ้ามือไม้อ่อนนะก็เป็นคนน่ารักได้ สวัสดีค่ะบางคนไม่ได้ยกมือไหว้แต่พูดคำว่าสวัสดี นะขอโทษค่ะต้องหัดพูดด้วยนะ นะอันนี้ต้องหัดต้องฝึกเพราะว่าเราไม่เคยเลยที่จะเคยยกมือไหว้ใคร นะอยู่ที่บ้านเนี่ยบางทีพ่อกับแม่เราก็ไม่เคยยกมือไหว้เราก็ต้องฝึกวันนี้กลับไปปุ๊บคุณแม่สวัสดีค่ะนะแม่ก็อาจจะงงแล้วมันจะมาไม้ไหนเนาะนี่นะ ตะครุบกระเป๋าไว้เลย มาอย่างนี้แม่ตะครุบกระเป๋าเลยแม่หนูไหว้เฉยๆพระอาจารย์บอกว่าคนไหนน่ารักคนนั้นมือไม้อ่อนหนูก็อยากเป็นคนน่ารักแม่ว่างั้นนะ แม่ก็จะถามว่าเอาเท่าไหร่อีกแหละ <laughs> นะเพราะน่ารักแล้วนี่มีมูลค่านะคนไหนน่ารักมีมูลค่า ทีนี้การบรรลุธรรมทั้งหลายแหล่เนี่ย <coughs> ท่านก็บอกว่า บรรลุโดยการพิจารณาก็ได้ พิจารณาคนอื่นเนี่ยท่านบอกว่าไม่ค่อยบรรลุให้พิจารณาตนเองเหมือนสมัยพุทธกาล นะ มีหญิงแพทย์สยาคนหนึ่ง เป็นโสเพณีสมัยแต่ก่อนหญิงแพทย์สยาเนี่ยท่านก็บอกว่า เป็นหญิงงามเมืองที่เมืองเมืองหนึ่งมีแค่คนเดียว ไม่ได้มีเยอะแยะนะ สวยที่สุด ชายใดๆในเมืองนั้นทั้งเจ้าชายทั้งเศรษฐีก็ปรารถนาอยากจะได้นางมาเชยชม นางคนนั้นชื่อว่านางอัมพปาลี นะเพราะว่านางนั้นได้ทำบุญเก่ามาก่อนในอดีตชาติเคยบวชเป็นพระภิกษุณีนางก็เลยรังเกียจการที่จะมีคู่แต่งงาน นางไม่อยากท้อง ก็เลยเจ้าประคุณขอการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ขอให้ฉันเนี่ยอย่าได้มีคู่ครองเลยขอให้ได้บวช คิดอย่างนี้แล้วขออย่าให้ได้เกิดในท้องคนเลยไปนั่งขดอยู่ตั้งเก้าเดือนมันเหนื่อย มันอึดอัด ด้วยอานิสงส์ผลบุญของนางอัมพปาลี นางก็เลย แหวกโคนมะม่วงเกิดขึ้นมาจากต้นมะม่วงขึ้นมาเฉยๆจากนางฟ้า นางฟ้าก็เกิดมาเป็นคนได้เลย เกิดที่ต้นมะม่วง ที่พระราชอุทยานเมืองเวสาลีหรือเมืองไผ่สาลี นายอุทยานคนเฝ้าต้นมะม่วง ก็มาเจอเข้าอ้าวเด็กน้อยเกิดมาได้ยังไงเนี่ย ก็เลยรับเป็นลูกบุญธรรมเอาไปเลี้ยงไว้ นายอุทยานก็เลี้ยงลูกจนเติบใหญ่สวยด้วย พวกบรรดาเจ้าชายลิชวีนะเป็นเจ้าชายเมืองไผ่สาลีเนี่ย จะมีตระกูลหนึ่งชื่อว่าตระกูลลิชวี เจ้าชายเนี่ยมีเยอะมาก มีตั้งสี่สิบเจ้าชายว่างั้นก็พากันไปเที่ยวในอุทยานก็ไปเจอหญิงสาวสวยงามแย่งกันจะฆ่ากันตาย นางก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งฆ่ากันเลยว่างั้น ให้เอาดิฉันเนี่ย ไปขึ้นศาลเถอะ ให้ศาล คณะกรรมการของเมืองนี้ตัดสิน นางก็ไปกระซิบศาลว่า นางเองเนี่ยก็ไม่อยากเป็นภรรยาของใครคนใดคนหนึ่งนางอยากเป็นทุกคนเลยว่างั้น ศาลก็เลยพิพากษาบอกว่าให้นางเป็นโสเภณีของเมืองนี้ ใครก็ได้ที่จะ มาร่วมหลับนอนกับนางต้องเอาเงินมามีมูลค่า พันกหาปณะในสมัยนั้นเนี่ย แพงมาก ทุกคนก็เลยตั้งนางไว้นางก็จะต้องมีสมุดจดด้วยว่าวันนี้รับจองใครจองไว้บ้างแล้วอย่างนี้นะ นะคิวยาวเลย นางนั้นเป็นคนที่สวยเหมือนนางฟ้าชื่อว่านางอัมพปาลี เพราะว่าเกิดที่ใต้โคนต้นมะม่วง ไม่มีพ่อไม่มีแม่แต่มีพ่อบุญธรรมเป็นนายอุทยาน หลังจากนั้นนางก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้นมา แล้วก็คลอดบุตรเป็นลูกผู้ชาย นะตอนหลังมาลูกของนางก็ได้ไปบวช ชื่อว่าวิมละโกณทัญญะ พอลูกมาบวช ลูกก็วนมาหาแม่แล้วก็แสดงธรรมะให้แม่ฟัง แม่เองได้ฟังธรรมะ นางเองก็เลยได้สร้างวัด นางชื่อว่าอัมพปาลี นางก็เลยสร้างสวนมะม่วงขึ้นมา แล้วก็ยกสวนมะม่วงสร้างเป็นวัด เป็นชื่อว่าวัดอัมพวัน นะอัมพะเนี่ยแปลว่ามะม่วง นางอัมพปาลีนั้น พอนางจะบรรลุธรรมนะ นางนี่สวยมาตลอดจนอายุมากแล้ว เจ็ดสิบก็แล้วแปดสิบก็แล้วก็ยังสวยอยู่สวยตามวัย พอถึงคราวที่นางเองนั้น จะพิจารณาธรรม นางเองได้ฟังธรรมะจากพระลูกชายก็เลยบวชเป็นพระภิกษุณียังไม่ได้บรรลุตอนที่บวชใหม่ๆแต่นางก็มาพิจารณาดูบอกว่าอุ้ยผมของฉัน แต่ก่อนนั้นเคยดำขลับ ประดุจสีเหมือนแมลงภู่โยมเคยเห็นแมลงภู่ไหมตัวดำๆแล้วมีเขียวๆเหลือบๆด้วยปลายงอน นะแต่ตอนนี้ผมของฉัน เหมือนกับปอป่าน ที่เขาเอามาทำกระสอบจับดูแล้วแต่ก่อนนี้นุ่มสลวยสีดำขลับ นางก็พิจารณาผม ผมของฉันนั้นแต่ก่อนนั้น นุ่มนวล มีกลิ่นหอมด้วยพวกเราเคยดมผมของเด็กๆไหม นะหอมนะ แต่ตอนนี้กลิ่นเหมือนกับ กลิ่นขนแพะ เพราะว่าเหงื่อใครไหลออกมาที่ผม นางก็พร่ำพรรณนาบอกว่าคอเนี่ยแต่ก่อนนี่กลมกลึงเหมือนหอยสังโยมเคยเห็นหอยสังขัดไหม ขาวจั๊วะเลยแล้วก็คอเนี่ยกลมกลึง ตอนนี้ก็เหี่ยวย่น ถันของฉันแต่ก่อนนั้นเคยเต่งตุงตึงเหมือนดอกบัวตูม ถันนี่ก็คือหน้าอก ตอนนี้เหมือนถุงหนังไม่มีน้ำ ถุงกาแฟโยมกาแฟโบราณ เป็นอย่างนั้นจริงๆนางพิจารณาไปพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะนางเองนั้นได้เห็นถึงความไม่เที่ยง สิ่งใดก็ตามที่เกิดมา สิ่งนั้นจะต้องคู่กันกับแตกสลายแล้วก็ตายในที่สุด ดังนั้นเรามองเห็นต้นไม้ต้นไม้เป็นของเกิด สิ่งนั้นก็ต้องแตกสลายไม่มีอยู่จริงไม่มีตัวไม่มีตนเป็นของว่างเปล่าเราก็ต้องฝึกมองอย่างนี้ มาดูเนื้อหนังมังสาเราก็เป็นของเกิด ของนี้ก็ต้องแตกสลายไปเช่นเดียวกันแต่ก่อนที่จะแตกสลายมันก็มีการเก่าคร่ำคร่าไปพิจารณาเห็นจริงอย่างนี้ แล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายในสังขารทั้งหลาย ที่นั่งนั่งอยู่เนี้ย แต่ก่อนเนี่ยสวยหมดทุกคน ทุกวันนี้ก็สวยอยู่เหมือนเดิมแต่สวยน้อยลงเพราะมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่ก่อนนั้นเคยไปไหนก็กระปรี้กระเป๋าเดินแบบกระฉับกระเฉงทุกวันนี้ค่อยๆย่องเอา นะ แต่ก่อนเนี่ยเหมือนโจรปล้นทุกวันนี้เหมือนโจรย่องเบาว่างั้น โจรปล้นเป็นยังไงโอ้ยหยุดนะนี่คือโจรปล้นอย่างนี้ทำอะไรก็กระฉับกระเฉงใช่ไหมทุกวันนี้แถแลมแถแลมแถแลมนะค่อยๆย่องเอา เพราะความเปลี่ยนแปลง ทีนี้ท่านก็บอกว่า มี อีกอย่างหนึ่งคือพวกอารมณ์ต่างๆความรักความภาคภูมิใจความโกรธก็เป็นสิ่งที่เกิดเช่นเดียวกันของนี้ก็ผันแปรอนิจจังของนี้ก็สลายอนัตตาไม่มีอยู่จริงดังนั้น เคยโกรธใครจำไว้ว่าคนนั้นคนนี้ มันจบไปแล้วปล่อยมันไปเถอะมันไม่มีอยู่จริง ปล่อยวางไปแล้วเรื่องมันผ่านไปตั้งนานแล้วใจของเราก็สะอาดได้ นางคิดได้อย่างนี้ นางอัมพปาลีซึ่งเป็นพระเถรีแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทา แต่กรรมของนางที่ระลึกชาติได้ก็นางบอกว่าที่นางได้เกิดเป็นโสเพณีเพราะว่าชาติก่อนนู้นย้อนกลับไปเมื่อสามสิบเอ็ดกัป นางก็ได้บวชเป็นพระภิกษุณีเหมือนกันในขณะที่เวียนเทียนอยู่นั้นนะอีติปิโสภควาก็มีภิกษุณีอีกคนหนึ่งเดินอยู่ข้างหน้านาง ภิกษุณีนั้น ก็รู้สึกไม่สบาย มีเสมหะ แล้วก็บ้วนน้ำลายออกไปนอกเขตที่เดิน แต่ลมเนี่ยดันพัดเอาเสมหะของภิกษุณีคนนั้นเนี่ยลงมาตกบนลานวัดลานเจดีย์ ทีนี้ภิกษุณีที่เดินตามหลังก็เห็นแล้วรู้สึกหมั่นไส้ภิกษุณีด้วยกันเนี่ย จะหมั่นไส้กัน คนสวยก็จะหมั่นไส้คนสวยด้วยกันนะ นะคนอายุแปดสิบก็หมั่นไส้คนแปดสิบ คนสี่สิบจะเทียบเคียงเหมือนเปรียบคู่มวยนะโยม คนสี่สิบเนี่ยจะไม่ไปเปรียบแปดสิบนะ ดังนั้นเวลานั่งอยู่อย่างเงี้ย มีใครสวยๆเดินเข้ามาปุ๊บคนไหนคนสวยปุ๊บจำได้หมดแล้วก็ใส่ชุดสีเขียวนะวันนี้ผ้าไหมก็สวยนะอย่างนี้จำได้หมดเลยนะ เพราะอายุเท่ากันเทียบกันภิกษุณีก็เหมือนกันพระก็เหมือนกันนะโยมเณรก็เทียบกับเณร จะไม่ข้ามรุ่นกันอันนี้สังเกตดูนะเป็นอย่างนี้จริงๆนางก็เลยบอกว่า น่าพูดคำหยาบบอกว่า หญิงแพทย์สยาที่ไหนนะมาถมน้ำลายตรงนี้ทั้งๆที่เห็นว่าคนที่เดินไปข้างหน้าเป็นภิกษุณีแต่เผอิญคนนั้นเป็นภิกษุณีที่เป็นพระอรหันต์ด้วย หลังจากชาตินั้นเป็นต้นมาจากเป็นภิกษุณีนางก็ต้องลงไปนรกก่อน แต่ความดีก็มีเหมือนกัน ขึ้นจากนรกมานางก็ต้องกลายเป็นโสเภณีถึง หกหมื่น ปี หกหมื่น ปีเป็นโสเภณี หลังจากนั้นก็ได้มาเกิดเป็นเจ้าหญิงแล้วก็ได้ทำความดีเยอะแยะมากมายแล้วก็ได้บวชในสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่าพระพุทธกัสสปะ นางก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าต่อไปเนี่ยไม่ขอมีคู่แล้วขอบวชอย่างเดียวก็เลยอานิสงส์ผลบุญของนางเป็นนางฟ้าอยู่ดีๆ ก็แหวกโคนมะม่วงเกิดขึ้นมาเลย นะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าคนนั้นเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ก็อาจจะมีได้ ขนาดเกิดจากโคนมะม่วงยังมีได้เลยนะอันนี้เคยล้อกันนะล้อคนนั้นคนนี้ว่าเธอเนี่ยไม่มีพ่อไม่มีแม่เกิดจากกระบอกไม้ไผ่จริงๆแล้วบางทีเขาอธิษฐานจิตมาดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย นะที่ได้มาในวัดศรีรัตนธรรมารามทำคุณงามความดีทุกอย่างก็เพื่อให้รู้จริงเห็นจริง พิจารณาร่างกายเรานี่แหละตามความเป็นจริงแล้วก็จะสามารถวางสังขารสังขารคือของที่มีการเกิด ของนี้ไม่มีอยู่จริงออกจากใจให้เหลือเพียงใจที่สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องได้บรรลุธรรมได้เช่นเดียวกันธรรมะในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสา